ครับสวัสดีครับ ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับสำหรับ ช่องพระลุงจ่าราคาเบาๆนะครับสำหรับ EP นี้ก็เป็น EP ที่162นะครับเป็น EP พิเศษหน่อยนะครับวันนี้นะครับจะพิเศษนิดนึงนะครับเป็น EP ที่ส่งท้ายปีเก่าเลยฮะส่งท้ายปีเก่านะครับ EP นี้ก็จะมีหลากหลายพระนะครับแล้วจะมีของสมนาคุณท่านมากมายนะครับ ใน EP นะครับปิดมา5องค์คิด900บาทนะครับปิดมา5องค์คิด900บาทนะครับ แล้วก็จะมีสมเด็จนะครับเกศชโยนะครับ สมนาคุณท่านด้วยนะครับ สนใจก็ปิดเข้ามาได้นะครับ ใน EP 200บาท ปิด5องค์คิด900นะครับ ปิด5องค์900บาทนะครับสำหรับพิเศษก่อน EP นะครับถ้าปิดครบ900บาทก็จะได้รับเช่นเดียวกันนะครับ ก็จะได้รับเช่นเดียวกันนะครับสำหรับของสมนาคุณนะครับ คือถ้าพิเศษก่อน EP นะครับปิด900บาทนะครับรับพระนะครับสมเด็จเกศชโยนะครับใน EP องค์ละ200บาท ปิด5องค์คิด900บาทนะครับแถมพระสมเด็จเกศชโยนะครับ EP นี้เป็น EP ที่162นะครับเลขสวยนะครับรวมกันได้9เลยนะครับ ส่งท้ายปีเก่าปีนี้นะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์ก็เบอร์เดียวกันนะครับ0897043388 0897043388นะครับ สนใจก็ปิดเข้ามาได้นะครับ เพื่อเป็นการเสียเวลานะครับ ส่งท้ายปีเก่าปีนี้นะครับ พิเศษก่อน EP แถวที่1องค์ที่1นะครับเป็นสมเด็จ นะครับสมเด็จหยกนะครับสองหน้านะครับ สมเด็จหยกสีเขียวนะครับบัวตูมเกศบัวตูมนะครับหลังเป็นมังกรนะครับ มังกรปิดทองสวยๆเลยนะครับ450บาทนะครับ450บาทนะครับ450บาทนะครับพิเศษก่อน EP แถวที่1องค์ที่1นะครับ พิเศษก่อน EP แถวที่1องค์ที่2นะครับเป็นหยกเกศทะลุซุ้มนะครับ ปิดทองสวยๆเลยนะครับ ด้านหลังเป็น พญานาคคู่นะครับนะฮะนาคคู่เลยนะฮะพญานาคคู่นะครับ สนใจก็ปิดเข้ามาได้นะครับแถวที่1องค์ที่2นะครับ450บาทนะครับหยก2หน้านะครับปิด2องค์จะได้ เกศโยผงเนื้อผงนะครับแถม1องค์นะครับ แถวที่1องค์ที่พิเศษแถวที่1องค์ที่3นะครับ เกศทะลุซุ้มเช่นกันนะครับ หลังเป็นสมเด็จโตนะครับ มีพญานาคนะครับมานั่งเป็นฐานนะครับสนใจก็ปิดเข้ามาได้นะครับแถวที่1องค์ที่3 450บาทนะครับ แถวที่1องค์ที่4นะครับเป็นหยก นะครับ พุทธซ้อนนะครับเป็นหยกพุทธซ้อนนะครับ หลังก็เป็นมังกรนะครับหลังเป็นมังกรนะครับ แถวที่1องค์ที่4แถวที่1องค์ที่5นะครับ ไม่ค่อยได้พบเจอแล้วนะครับหยกสีแดงนะครับ หยกแดงสองหน้านะครับเกศบัวตูมนะครับทะลุซุ้มนะครับ แถวที่1องค์ที่5นะครับหลังเป็นมังกรนะครับหลังมังกรนะครับแถวที่1องค์ที่5แถวที่1องค์ที่6นะครับ450 บาทนะครับเฉพาะแถวที่1นี้นะครับ เป็นสมเด็จหยกแดงปลกโพนะครับปลกโพนะครับ หลังเป็นพระบรมมหาราชวังนะครับวัดพระแก้วนะครับ สนใจก็ปิดคำมาได้นะครับแถวที่1องค์ที่6นะครับ แถวที่1องค์ที่7นะครับ เป็นหยกแดงสวยๆอีกองค์นะครับเกศทะลุซุ้มนะครับปิดทองนะครับหลังเป็นธาตุพนมนะครับหลังเป็นธาตุพนม สนใจองค์ไหนปิดเข้ามาได้นะครับแถวที่1นะพิเศษ แถวที่1นะครับ450 บาทนะครับต่อไปพิเศษแถวที่2นะครับ เป็นหยกเขียวหน้าเดียวนะครับ400 บาทนะครับ ไกเซอร์นะครับเป็นไกเซอร์นะครับ เป็นไกเซอร์สวยๆเลยนะครับ400 บาทนะครับแถวที่2องค์ที่1แถวที่2องค์ที่2นะครับ เป็นพิมพ์พระประธานนะครับหยกสวยๆนะครับพิมพ์พระประธาน นะครับ แถวที่2องค์ที่3นะครับ เป็นหยกเขียวนะครับ ชินราชนะครับเป็นพิมพ์ชินราชนะครับ สวยๆเลยนะครับ400 บาทนะครับแถวที่2องค์ที่4นะครับ เป็นเกศชัยโยนะครับ แถวที่2องค์ที่4นะครับเกศชัยโยนะครับ แถวที่2องค์ที่5นะครับ เกศชัยโยนะครับเกศชัยโยเช่นกันนะครับ2411นะครับเกศชัยโยนะครับองค์ที่5องค์ที่6นะครับ เนื้อเขียวนะครับแต่ออกเขียวแบบเข้มมากเลยครับเป็นพิมพ์พระแก้วนะครับพิมพ์วัดพระแก้วนะครับ หยกสวยๆนะครับ หยกเขียวนะครับแต่ว่าทึบมากนะครับ องค์ที่6นะครับแถวที่2องค์ที่6 400 บาทนะครับแถวที่2องค์ที่7นะครับ400 บาทเช่นกันนะครับ เป็นสมเด็จนะครับมีนางพญานั่งเคียงข้างนะครับลงชาติปิดทองนะครับหลังเรียบนะครับเนื้อออกเข้มมากนะครับแถวที่2องค์ที่7นะครับ องค์ที่8นะครับเป็นหยกแดงนะครับ หยกแดงเกศทะลุซุ้มนะครับ หยกแดงเกศทะลุซุ้ม400 บาทนะครับ ปิดครบ900 บาทนะฮะในพิเศษที่ปิดครบ900 บาทรับนะครับสมเด็จเกศชัยโยนะครับเพิ่มเติมไปให้เลยนะครับ อันนี้ก็เป็นองค์ที่9นะครับ หยกแดงนะครับสวยๆนะครับ สนใจก็ปิดเข้ามาได้นะครับ พิเศษก่อนรีพีแถวที่3นะครับ อันนี้ลดราคาให้ท่านเลยนะครับ จาก450 บาทเหลือ400นะครับเหลือ400นะครับ สวยๆเลยนะครับ โทษทีครับโทษทีผมจำราคาผิดนะครับ จาก400เหลือ350 บาทครับเหลือ350 บาทนะครับกลิ่งนะครับ สวยๆเลยนะครับในกรอบอัดกันน้ำอย่างดีนะครับแถวที่3องค์ที่1เหลือ300 บาทนะครับไอ้เหลือ350ครับผม นะครับ เหลือ350 บาทนะครับจาก400เหลือ350 บาท แถวที่3องค์ที่1นะครับ1 2 3 1 2 3นี่นะครับ จาก350เหลือ300นะครับจาก350เหลือ300นะครับมีเกศชัยโย นาคปกเกศชัยโย1องค์นะครับนอกนั้นก็จะเป็นทรงครุฑนะครับ3องค์เหลือ300นะครับจาก350 บาท นะครับ แถวที่3องค์ที่2 3 4 5นะครับองค์ที่6นะครับเหลือ300เช่นกันนะครับจาก350 บาทนะครับ เป็นเปียกทองนะครับ เหลือ350 บาทนะครับ แถวที่3นะครับ องค์ที่1 2ที่6นะครับ7 8 9นี่เป็น เหล็กไหลนะครับ จาก300เหลือ250 บาทนะครับเป็นเหล็กไหล สนใจก็ปิดเข้ามาได้นะครับเป็นเหล็กไหล นะครับเป็นเหล็กไหลประดับหมุดนะครับ ด้านหลังก็ มีคำว่า ขัวโตปลุกเสกสร้างนะครับมั่งมีเงินนะครับ องค์ที่7นะครับองค์ที่8นี่จะด้านหลัง เจริญรุ่งเรืองนะครับ องค์ที่โทษนะครับ องค์ที่9นะครับด้านหลังก็จะเขียนว่า โชคการงานนะครับ เหล็กไหลนี้เหลือ250 บาทนะครับ กลิ่งเหลือ350นะครับเปียกทองเหลือ300เหล็กไหลเหลือ250คราวนี้ก็มาพบใน EP นะครับใน EP ก็จะ200 บาททุกองค์นะครับปิด5องค์ เหลือ900นะครับ เหลือ900แล้วแถมนะครับ ท่านที่ปิดมาครบ900ก็จะได้แถมนะครับ สมเด็จเกศชัยโยเนื้อเก่าๆแกร่งๆนะครับ ทุกท่านเลยนะครับปิดมา5องค์นะครับ900 บาทนะครับ ใน EP 200 บาทนะครับแถวที่1องค์ที่1เป็นปู่ทวดนะครับ ปู่ทวดปิดทองสวยๆนะครับ ด้านหลังที่ระลึกขรัวโต2401นะครับ แถวที่1องค์ที่1แถวที่1องค์ที่2เช่นกันนะครับเป็นปู่ทวดนะครับ หลังก็ที่ระลึกขรัวโต2401นะครับ แถวที่3นะครับ แถวที่1องค์ที่3นะครับเป็นจกบาทนะครับจกบาท ขรัวโต2401นะครับ แถวที่1องค์ที่4นะครับ เป็นจกบาทเช่นกันนะครับแถวที่1องค์ที่4นะครับหัวโต2401นะครับ สนใจก็ปิดเข้ามาได้นะครับ สำหรับพระนะครับ200 บาทนะครับใน EP ปิดมา5องค์เหลือ900นะครับแถมพระให้อีก1องค์นะครับ แถวที่1องค์ที่5นะครับเป็นสมเด็จนะครับพระจารย์โตนะครับ ประดับอัญมณีสวยๆนะครับหลังธาตุพนม นะครับหลังธาตุพนม ปิดมา5องค์นะครับลดเหลือ900 บาท แถวที่2องค์ที่1นะครับ เป็นสมเด็จนะครับ ในกรอบนะครับ ลงรักปิดทองนะครับ สวยๆนะครับแถวที่2องค์ที่1แถวที่2องค์ที่2นะครับในกรอบเช่นกันนะครับ เกศทะลุซุ้มนะครับสวยๆเลยนะครับ แถวที่2องค์ที่2นะครับ200 บาทนะครับปิด5องค์คิด900 บาทนะครับ แถมพระให้อีก1องค์นะครับส่งท้ายปีเก่านะครับ สมเด็จแถวที่2องค์ที่3นะครับ สมเด็จปูนเพชรนะครับสวยๆนะครับสองหน้านะครับอันนี้สมเด็จสองหน้านะครับ เป็นสมเด็จสองหน้านะครับแถวที่2องค์ที่3นะครับ แถวที่2องค์ที่4นะครับเป็นสมเด็จ เนื้อปูนเพชรอีกองค์นะครับ ด้านหลังเป็นภาษาจีนนะครับหลังภาษาจีนนะครับแถวที่2องค์ที่4แถวที่2องค์ที่5นะครับ เป็นเกศชัยโยนะครับ เกศชัยโยนะครับแถวที่2องค์ที่5ต่อไปแถวที่3องค์ที่1นะครับ เป็นเกศทะลุซุ้มนะครับสมเด็จนะครับ เนื้อปูนเพชรเกศทะลุซุ้มนะครับหลังภาษาจีนนะครับหลังภาษาจีนนะครับแถวที่3องค์ที่1แถวที่3องค์ที่2นะครับเป็นสมเด็จ สวยๆเลยนะครับ เนื้อแกล่งนะครับ แถวที่3องค์ที่2นะครับ แถวที่3องค์ที่3เป็นสมเด็จเกศทะลุซุ้มนะครับ มีหน้ามีตานะครับสังคตินะครับหลังภาษาจีนนะครับหลังภาษาจีนนะครับแถวที่3องค์ที่3แถวที่3องค์ที่4นะครับ เกศทะลุซุ้มนะครับเนื้อปูนเพชรปิดทองนะครับ ปิดทองนะครับสวยๆเลยนะครับแถวที่1แถวที่3องค์ที่4นะครับ แถวที่3องค์ที่5นะครับ แถวที่3องค์ที่5นะครับเกศชัยโยอีกองค์นะครับสวยๆนะครับ แถวที่3องค์ที่5ต่อไปแถวที่4องค์ที่1นะครับ เป็นสมเด็จนะครับ หลงรักนะครับสวยๆนะครับ โรยผงตะไบทองด้วยนะครับมีผงตะไบทองนะครับโรยผงตะไบทองนะครับแถวที่4องค์ที่1แถวที่4องค์ที่2นะครับ เป็นเนื้อปูนเพชรนะครับ เปลือกหอยนะครับสวยๆเลยนะครับแตกลายงานเลยนะครับ แถวที่4องค์ที่2นะครับ แถวที่4องค์ที่3นะครับ เป็นสมเด็จอีกองค์นะครับสวยๆนะครับแถวที่4องค์ที่3นะครับแถวที่4องค์ที่4นะครับ องค์นี้ นะครับสวยๆเลยครับโรยผงตะไบทองนะครับ ไม่ใช่นะฮะองค์นี้ไม่ได้โรยนะครับ เป็นเนื้อปูนเพชรนะครับสวยๆนะครับหลังกาบหมากนะครับ หลังกาบหมากนะครับ แถวที่4องค์ที่4แถวที่4องค์ที่5นะครับองค์นี้โรยผงตะไบทองชัดเจนนะครับ เป็นพระเนื้อผงโรยผงตะไบทองนะครับ แถวที่4องค์ที่5นะครับ แถวที่5องค์ที่1นะครับ เป็นสมเด็จนะครับ สวยๆนะครับเนื้อเก่าๆแกร่งๆเลยนะครับแถวที่5องค์ที่1แถวที่5องค์ที่2นะครับ เป็นสมเด็จนะครับ ในกรอบ อัดกันน้ำอย่างดีนะครับสวยๆเลยนะครับ มีตานะครับมองเห็นดวงตาเลยนะครับ แถวที่5องค์ที่2นะครับ แถวที่5องค์ที่3นะครับ เป็นสมเด็จเกศทะลุซุ้มนะครับสวยๆเลยนะครับ แถวที่5องค์ที่3นะครับ แถวที่5องค์ที่4นะครับเป็นสมเด็จเนื้อดำนะครับ เกศทะลุซุ้มนะครับ2หน้านะครับสมเด็จ2หน้านะครับ200 บาทเท่านั้นนะครับ แถวที่5องค์ที่4แถวที่5องค์ที่5เช่นกันนะครับมี2องค์นะครับ สมเด็จดำแม่เหล็กดูดติดนะครับแม่เหล็กดูดติดนะครับ2หน้านะครับ แม่เหล็กดูดติดเลยนะครับ เป็นสมเด็จ2หน้านะครับสมเด็จดำ2หน้านะครับ ต่อไปแถวที่6องค์ที่1นะครับ เป็น พระนาดูนนะครับนาดูนนะครับ สนใจก็ปิดกันไปได้นะครับแถวที่6องค์ที่1เป็นนาดูนองค์ใหญ่หน่อยนะครับ แถวที่6องค์ที่2นะครับพิมพ์เดียวกันนะครับ เป็นพระนาดูนนะครับ <coughs> แถวที่6องค์ที่3เป็นนาดูนอีกองค์นะครับแต่องค์นี้องค์เล็กนะครับเทียบกันได้นะครับองค์ที่3นะครับแถวที่6องค์ที่3นี่เป็นนาดูนองค์เล็กนะครับ แถวที่6องค์ที่4นะครับ แถวที่6องค์ที่4เป็นสมเด็จกลิ่งนะครับมีกิ่งนะฮะกลิ่งดังนะครับ สมเด็จเกศทะลุซุ้มนะครับหลังจะนูนนิดนะฮะมีกลิ่งนะครับกิ่งดังนะครับ แถวที่6องค์ที่4นะครับ แถวที่6องค์ที่5นะครับ เป็นสมเด็จยันยุ่งนะครับสมเด็จยันยุ่งนะครับ สมเด็จโตวัดระฆัง2411นะครับ สมเด็จยันยุ่งนะครับแถวที่6องค์ที่4นะครับ ต่อไปแถวที่7องค์ที่1นะครับแถวที่7องค์ที่1อันนี้แม่เหล็กดูดติดนะครับ เป็นสมเด็จคะแนนนะครับสมเด็จคะแนนนะครับแถวที่7องค์ที่1เป็นสมเด็จคะแนนนะครับ สมเด็จคะแนนสวยๆเลยนะครับ แถวที่7องค์ที่2นะครับ เป็น แถวที่7องค์ที่2นะครับเป็นพระขันนะครับด้ามพระกิ่งนะครับ เป็นพระขันเก่าๆเลยนะครับ ด้ามพระกริ่งนะครับ แถวที่7องค์ที่2นะครับ แถวที่7องค์ที่3นะครับ เป็นพระกริ่ง ซุ้มนะครับหล่อตันนะครับ เป็นพระกริ่งซุ้มนะครับหล่อตันนะครับ แถวที่7องค์ที่3นะครับ แถวที่7องค์ที่4นะครับ เป็นกริ่งอาจารย์โลนะครับ เป็นของพระอาจารย์ฟั่นนะครับกริ่งอาจารย์โลพระอาจารย์ฟั่นนะครับ สนใจก็ปิดเข้ามาได้นะครับสวยๆเลยนะครับ แถวที่7องค์ที่4นะครับ แถวที่7องค์ที่5นะครับ เป็นเหรียญหล่อนะครับหลวงพ่อทานะครับวัดพเนียงแตกนะครับปี25นะครับ เป็นปี25นะครับ เหรียญหล่อหลวงพ่อทาวัดพเนียงแตกพิมพ์ห้าเหลี่ยมนะครับ ปี25นะครับ แถวที่7องค์ที่5นะครับ แถวที่8องค์ที่1นะครับ เป็นเหรียญมหาลาภนะฮะหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะครับ เป็นเหรียญเงินนะครับ มหาลาภนะครับวัดช่องแคนะครับ เหรียญเสาห้านะครับมหาลาภนะฮะหลวงพ่อพรหมนะครับวัดช่องแคนะครับ เป็นเนื้อเงินนะครับปี16นะครับ2516สวยๆเลยนะครับสนใจก็ปิดเข้ามาได้นะครับแถวที่8องค์ที่1แถวที่8องค์ที่2นะครับเป็นเหรียญบรรดบหลวงพ่อพรหมเช่นกันนะครับ เหรียญบรรดบหลวงพ่อพรหมนะครับ วันนี้หลวงพ่อพรหมมีมา2องค์นะครับ เหรียญบรรดบหลวงพ่อพรหมนะครับ200 บาทนะครับแถวที่8องค์ที่2นะครับ คมชัดนะครับ แถวที่8องค์ที่2นะครับ แถวที่8องค์ที่3นะครับ เป็นเหรียญชนะจนนะครับเหรียญชนะจนนะครับหลวงปู่ทิมนะครับครบ7รอบนะครับ เหรียญชนะจนนะครับหลวงปู่ทิมนะครับ แถวที่8องค์ที่3นะครับ แถวที่8องค์ที่4นะครับ เป็นปิดตาหลวงพ่อเชยนะครับวัดบางกระสอบนะครับไม่เหล็กดูดติดนะครับไม่เหล็กดูดติดนะครับ ไม่เหล็กดูดติดนะครับไม่เหล็กดูดติดนะครับ หลวงพ่อเชยนะครับวัดบางกระสอบนะครับแถวที่8องค์ที่4ต่อไปแถวที่8องค์ที่5นะครับ หลวงปู่จีนนะครับปิดตาหลวงปู่จีนนะครับ วัดท่าลาดเหนือนะครับ พิมพ์กีบบัวนะครับเนื้อผงคุกลักนะครับ สวยๆเลยนะครับ หลวงปู่จีนนะครับวัดท่าลาดเหนือนะครับเนื้อผงคุกลักนะครับแถวที่8องค์ที่5ต่อไปแถวที่9องค์ที่1นะครับ เป็นสมเด็จหลวงพ่อเนียมนะครับปิดตาหลวงพ่อเนียมนะครับหลังแบบนะครับหลวงพ่อเนียมนะครับแถวที่9องค์ที่1นะครับ ต่อไปแถวที่9องค์ที่2นะครับ เป็นปิดตาฐานบัว2ชั้นนะเนื้อเมฆพัดนะครับ ฐานบัวนะครับเนื้อเมฆพัดนะครับปิดตาฐานบัว2ชั้น นะครับสนใจปิดเข้ามาได้นะครับ ไม่ทราบที่นะครับ ปิดตานะครับ ฐานบัว2ชั้นเนื้อเมฆพัดนะครับ แถวที่9องค์ที่3นะครับ <coughs> เป็นหลวงพ่อ ปล้องนะครับ วัดหลุมดินนะครับหลวงพ่อปล้องวัดหลุมดินนะครับ องค์ที่3นะครับ องค์ที่4เช่นกันนะครับ มี2องค์นะครับ แถวที่9นะครับหลวงพ่อปล้องมี2องค์นะครับปิดตานะครับ วัดหลุมดินนะครับสนใจก็ปิดเข้ามาได้นะครับ สุดท้ายสำหรับ EP แล้วนะครับ ก็จะเป็นปิดตานะครับ ปิดตาหลวงปู่สวงนะครับ เป็นปิดตาหลวงปู่สวงนะครับปิดตาสองหน้านะครับ เนื้อเหล็กไหลนะครับเนื้อเหล็กไหล7สีนะครับ หลวงปู่สวงนะครับสนใจก็ปิดเข้ามาได้นะครับ ปิดครบ5องค์คิด900บาทนะครับ5องค์900บาทนะครับสนใจก็โทรมาได้นะครับปิดเข้ามาได้นะครับ ต่อไปก็พิเศษหลัง EP แล้วนะครับพิเศษหลัง EP ก็ลดราคานะครับส่งท้ายปีเก่าเช่นกันนะครับ พิเศษหลัง EP นะครับ จาก400นะครับ ประคำนะครับประคำสมเด็จม้วนนะครับ เส้นใหญ่นี่นะครับจาก400เหลือ350บาทนะครับ อันนี้เนื้อออกสีน้ำตาลนะครับเนื้อเบญจรงค์ก็เช่นกันนะครับ จาก400เหลือ350บาทนะครับ เส้นพิเศษก่อนพี่ เส้นที่3นะครับ จาก300เหลือ250บาทนะครับ ส่งท้ายปีเก่ากันนะครับเหลือเส้นที่3นะครับประคำม้วนสมเด็จม้วนนะครับเหลือ250บาทนะครับ เส้นที่4นะครับเช่นกันนะครับเหลือ250บาทนะครับ สำหรับประคำม้วนนะครับมีด้วยกัน4เส้นนะครับต่อไปเหล็กไหลนะครับเหล็กไหล จาก400เหลือ350บาทนะครับเหล็กไหลเม็ดใหญ่นะครับ400เหลือ350บาท แถวที่1เส้นที่1นะครับ เป็นเหล็กไหลปีกแมลงทับนะครับ จาก400เหลือ350บาทนะครับ เส้นที่2นะครับเหล็กไหลนะครับเงินยวงนะครับจาก400เหลือ350บาทเช่นกันนะครับ เส้นที่3นะครับจาก300เหลือ250บาทนะครับส่งท้ายปีเก่านะครับ เป็นเหล็กไหลนะครับเส้นเล็กกว่ากันนะครับ จาก300เหลือ250จาก400เหลือ350นะครับอันนี้เหลือ350อันนี้เหลือ250นะครับ เส้นที่4นะครับ เหล็กไหลไผ่ดำนะครับ เหลือ250บาทนะครับ เส้นที่5นะครับ ลดให้ท่านเลยนะครับส่งท้ายปีเก่านะครับ ปิดครบ900นะครับ รับพระแถมไปเลยนะครับ จาก300เหลือ250บาทนะครับหยกสีส้มนะครับ หยกสีขาวนะครับสุดท้ายแล้วนะครับสำหรับ EP นี้ส่งท้ายปีเก่านะครับลดราคาให้ท่านนะครับเหลือ250บาทนะครับ สนใจพระองค์ไหนก็โทรมาได้นะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับ 0897043388 นะครับสำหรับ EP ส่งท้ายปีเก่าปีนี้นะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ท่านติดตามมาตลอดปีนะครับสนใจพระองค์ไหนนะครับก็โทรมาได้นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ช่องพระลุงจ่าราคาเบาๆนะครับ คงไปพบกันอีกทีปีหน้าเลยนะครับอาจจะเป็นวันเสาร์นะครับวันพุธหน้าก็หยุดนะครับ ไปพบกันอีกทีวันเสาร์เลยนะครับกับช่องพระลุงจ่าราคาเบาๆ สำหรับ EP นี้ EP 162 นะครับ สุดท้ายนะครับก็ขออำนวยอวยพรให้ทุกท่านนะครับ ที่จะเดินทางนะครับหรือว่า ไปเยี่ยม ญาติอะไรก็แล้วแต่นะครับขอให้เดินทางด้วยความปลอดภัยนะครับสุขภาพแข็งแรงนะครับและพบกันใหม่ปีหน้าครับปีใหม่นะครับสำหรับส่งท้ายปีเก่าปีนี้ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามและรับชมช่องพระลุงจ่าราคาเบาๆ สวัสดีครับขอบคุณมากนะครับผม